สวัสดีจ้าหลานๆ มนุษย์เรานี่ก็แปลกนะ เรามักจะเผลอตัดสินอะไรต่อมีอะไรจากรูปลักษณ์ภายนอกอยู่เสมอเลยใช่ไหม เสื้อผ้าสวยๆ ก็ต้องเป็นคนดีมีฐานะ หนังสือปกสวยๆ ก็น่าจะสนุกกว่าหนังสือปกเก่าๆ ความคิดแบบนี้มันก็ไม่ได้ผิดเสียทีเดียวนะ แต่บางทีมันก็อาจจะทำให้เราพลาดของดีที่ซ่อนอยู่ไปอย่างน่าเสียดาย คนโบราณท่านจึงมีคำสอนเตือนใจเราเสมอว่า อย่ามองข้ามผ้าขี้ริ้วห่อทอง หลานลองนึกภาพตามยายนะหลาน ผ้าขี้ริ้วคือผ้าเก่าๆ สกปรกปรกที่ไม่มีใครเห็นค่า ส่วนทองคำคือของล้ำค่าที่ใครๆก็ปรารถนา การเอาผ้าขี้ริ้วมาห่อทองคำจึงเป็นภาพเปรียบเปรยถึงคุณค่าอันมหาศาลที่ถูกบดบังไว้ด้วยภาพลักษณ์ภายนอกที่ดูธรรมดา หรืออาจจะดูย่ำแย่ด้วยซ้ำ สำนวนนี้สอนให้เรามองคนให้ลึกถึงเนื้อแท้ข้างใน อย่าเพิ่งด่วนตัดสินใครจากเสื้อผ้าหน้าผม หรือฐานะภายนอก เพราะภายใต้ท่าทีที่เรียบง่ายนั้น เขาอาจจะมีความรู้ ความสามารถ หรือมีจิตใจที่ดีงามราวกับทองคำซ่อนอยู่ก็เป็นได้ ในยุคของหลานๆ ที่เราตัดสินกันเร็วเหลือเกินจากการปัดหน้าจอ ผ้าขี้ริ้วมันไม่ได้เป็นแค่เสื้อผ้าเก่าๆอีกต่อไปแล้วนะหลาน แต่มันกลายมาเป็นโปรไฟล์โซเชียลมีเดียที่ดูแสนจะธรรมดา แต่เบื้องหลังเจ้าของโปรไฟล์นั้นอาจจะเป็นทองคำตัวจริงก็ได้ หลานเคยเห็นไหม โปรไฟล์ Facebook ของมหาเศรษฐีบางคนที่ดูเรียบง่ายเหมือนคนทั่วไป โปรไฟล์ Instagram ของศิลปินระดับโลกบางคนที่ลงแต่รูปเบลอๆ ไม่ได้คุมโทนสวยหรู หรือโปรไฟล์ของโปรแกรมเมอร์อัจฉริยะที่ใช้รูปการ์ตูนเป็นรูปโปรไฟล์ซะงั้น นี่แหละคือผ้าขี้ริ้วห่อทองในยุคดิจิทัล ในขณะที่หลายคนพยายามสร้างเปลือกนอกให้ดูสวยหรู แต่ก็มีคนเก่งๆอีกมากมาย ที่เขาสนใจแต่จะสร้างผลงานที่เป็นทองคำจริงๆ โดยไม่สนใจว่าจะเอาผ้าแพรมาห่อเลย และบ่อยครั้ง คนเหล่านี้แหละคือตัวจริงในวงการ คือคนที่สร้างการเปลี่ยนแปลงได้จริงๆ ไม่ใช่แค่สร้างภาพ สุดท้ายแล้วนะหลาน โลกเราก็ยังคงวัดคุณค่าที่แท้จริงจากเนื้อในเสมอ ผ้าขี้ริ้วไม่อาจลดทอนคุณค่าของทองคำฉันใด โปรไฟล์ที่ดูธรรมดาก็ไม่อาจปิดบังความสามารถของคนคนหนึ่งได้ฉันนั้น จงฝึกฝนสายตาของเราให้มองทะลุเปลือกนอกเข้าไปถึงเนื้อแท้นะหลาน ให้ปัญญานำทางชีวิตนะหลาน แล้วเราจะไม่พลาดโอกาสที่จะได้เจอกับทองคำที่ซ่อนอยู่ในชีวิต ถ้าชอบข้อคิดที่ทำให้เรามองโลกได้ลึกซึ้งขึ้นแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่องโบราณว่าไว้นะจ๊ะ